ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับนี่เป็นสาระสำคัญนะครับนะฮะสำหรับคุณเอกเนี่ยบอกไม่ใช่จะมาเป็นบอกให้เฉพาะคุณผู้ป่วยให้กับคนที่ไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรงให้ฟังเอาไว้นะครับพอเป็นสังเกตอ่ะเชิญครับ
ครับ ครับ
คือพวกอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยผมพูดแล้วเสียแล้วผมชอบกินมากเลย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเราต้องรู้วิธีการกินด้วยนะครับ
ถ้าลวกเป็นไรไหมฮะ ผมจะต้มน้ำกินส่วนมากผมไม่กินแห้ง
ใช่ เราต้องต้มน้ำลวกแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อน
ครับ
ถึงค่อยใส่น้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยเขาเคลือบแว็กไว้ วิธีการกินคนไทยเนี่ยกินได้ผิดวิธีคือฉีกคับออก
อืม ครับ
กดน้ำใส่
ผมนี่แหละฮะเป็นต้นแบบฮะ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็กินเลย
นี่แหละผมมาต้นแบบฮะกินแบบนี้เลยฮะ
เราจะได้รับประทานแว็กที่เขาเคลือบอยู่ใน
อ๋อมีหน้าอร่อยแท้เลยนะ
บะหมี่ด้วย คือพอผมไปทำการอบรมกับ
<laughs> ครับ
จากคุณหมอมาโอ้โหเราก็โอ้โหแต่ก่อนเรากินยังไงอ่ะ
ครับ
เรากินแบบเด็กๆนี่คือ กรอบๆคุกกินอย่างนั้นเลยแล้วก็ตามน้ำเย็น
อืม อืม ก็ถือว่าอันตรายนะฮะ
ที่โรงเรียนแล้วมันสะสมไงครับ
อืม
มีทั้งเกลือทั้งโซเดียม
ต้องต้ม
คือถ้าเรากินเราใส่ผักใส่อะไรไปหน่อยมันก็เจือจางไงพวก
อืม
เกลือลงมาผงชูรสลงมาได้เยอะ
อืม อืมนะครับ
แล้วเราต้อง ลวกบะหมี่ทิ้งก่อนหนึ่งครั้ง
ทีนี้อาการตอนเป็นเนี่ยเราทรมานไหมฮะตอนไปฟอกเลือดเนี่ย
โอ้ตอนฟอกแล้วไม่ทรมานครับแต่ตอนก่อนที่จะฟอกเนี่ย บ
อืม
วมน้ำ หายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด เป็นจนถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม
ผมใส่มาเป็นเวลา5 วัน
อืม
นี่มันแบบ มันรุนแรงมาก คือพอเราเป็นแล้วเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเป็นแบบเรา
อืม อืม
เราถือว่า เขาให้เรารอดมาเพื่อให้เราเนี่ย มาบอกคนอื่น
มาเป็นวิทยาทานบอกบุญ
อย่าให้คนอื่นต้องเป็นแบบเรา อย่าได้เป็นเลยโลกนี้
อืม
ถ้าทำไงที่จะ ไม่เป็น
ครับ
ก็ต้องเรื่องอาหารการกิน
ครับ
ของเค็ม
ครับ
ของมันของหวาน
ครับ
รสจัดเราควรจะงด
อืม
คนเราเนี่ย ไปทานก๋วยเตี๋ยว ปรุงเลย
ครับ
ทั้งที่เขาบอกว่าชิมก่อนปรุงบางร้านเนี่ยน้ำเขาเค็มแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ปรุงอีกพอเราใส่เค็มปุ๊บ
ผมเนี่ยต้นแบบนะครับผมมาสั่งมาผมกินปรุงเลย ฮะ
โอ้ยเค็มไปใส่หวานไปอีกเพื่อตัดเค็มใส่เปรี้ยวไปอีกใส่เผ็ดไปอีก
อืม กินเค็ม
สุดท้ายเอาเค็มแบบ ครบสูตร
คืออันตรายนะฮะทีนี้
อันตราย
คุณเอกเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่อง เพราะท่านเป็นประธานด้วยตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้มีการ ทำวัตถุมงคลขึ้นมานะครับช่วยเหลือผู้ที่เป็นโรคไตนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
วัตถุประสงค์ตรงนี้ผมว่าสำคัญนะฮะหนึ่งนะฮะปัจจัยน้อยนิดก็จริงนะครับแต่ว่า
ครับ
มาช่วย
ทุกคนสามารถ
หลายๆท่านเนี่ยปัจจัยไม่มีนะฮะไปหาหมอครับ
ร่ วมช่วยผู้ป่วยกับทางเราได้นะครับ
ครับผมนะฮะหรือว่าอยากจะร่วม ทำบุญต่างหากเนี่ยโทรมาได้เลย
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
นะครับท่านที่เบอร์ท่านประธานเลยนะครับ081นะครับ547
5472729ครับ
ครับนะฮะท่านประธานคุณเอกนะครับทีนี้วัตถุมงคลเมื่อกี้คุยบอกมีสำริดตอนนี้คือมีเนื้อทองแดงเหลือเนื้อเดียว
ทองแดงเนื้อมหามวลสาร
มหามวลสารนะครับซึ่งมหามวลสารเนี่ยคือ
คือ
ท่านประธานเนี่ยเดินทางไปแม้ว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณธงชัยพระเกจิอาจารย์เนี่ยเกือบทั่วประเทศนะฮะ
ขอมาแบบ มวลสารนี่
ชนวนมวลสารมารวมกันทั้งหมด
หนักเฉพาะชนวนนี่หนัก120กิโลกรัมครับ
ถือว่าเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารผมขอแนะนำเนื้อนี้นะคุณผู้ชมนะเช่าไปนะครับเพราะว่า1ได้บุญเต็มๆนะครับ2แล้วได้วัตถุมงคลที่ดีๆที่มีวัตถุมงคลที่ค่อนข้างที่ผมบอกว่าเนื้อสวยเหรียญสวยื่
เน อมหามวลสารนี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านพันตำรวจโทรพินชาติไทย
ฮะ ครับผม ครับผม
ประธานมูลนิธิหลวงปู่หมุน
ครับ
ก็ได้มอบมวลสารให้
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
พิสิทธิ์อุบล
ครับผม
ประธานภาคอีสานเขต
ฮะ
5ก็ได้มอบชนวนมวลสารให้ คือ มวลสารนี่แบบสุดยอด
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น ทางเตียนพระ ต่างๆ
ครับ ครับก็ได้
ก็
ชนวนมวลสารเนี่ยได้รับมาจริงนะฮะคือผมนี่แหละเป็น หนึ่งที่ได้ดูวัตถุมงคลตรงเนี้ยว่าวัตถุมงคลรุ่นเนี้ย เขาทำวัตมวลสารชนวนมวลสารได้อย่างดีนะฮะนี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้านะครับแต่เนื้อนี่นะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับด้านหลังนี่เป็นเนื้อนวะไม่มีให้จองแล้วนะครับหมดนะฮะตอนนี้คือเนื้อเดียวนะครับเนื้อชนวนเนื้อมหาชนวนมวลสารคุณผู้ชมนะฮะสนใจตอนนี้นะครับสั่งเช่าวัตถุมงคลก่อนที่จะหมดนะฮะเพราะว่า
ครับ
รายได้เนี่ยมาร่วมช่วยผู้ป่วยโรคไต
ครับในจังหวัดศรีสะเกษ
นะครับ ครับผม
จำนวนการสร้างเนี่ยก็คือเท่าพศ
พศ 2559 เหรียญ
ใช่ครับ
นะครับผมมีโค้ดและหมายเลขนะฮะกำกับหมดนะฮะและวัตถุประสงค์ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมนะถือว่าชัดเจนวัตถุมงคลชุดนี้ แล้วก็หลวงปู่แสนเป็นพระที่มากด้วยเมตตาอายุมากนะครับ109 ปี
ใช่ครับ 109 ปี
นะครับ
ถ้าทุกคนไปกราบนี่ท่านก็จะยิ้ม
ยังแข็งแรงอยู่ไหมฮะ
ให้ศีลให้พรได้ครับ รดน้ำมนต์ได้ จนพักหลังต้องขอร้องให้ท่านพักผ่อน
ดีดีฮะต้องดูแลกันฮะเพราะว่า
ต้องขอร้องให้ท่านพักด้วยครับ
บางทีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยผมก็เข้าใจนะฮะเดินทางมาไกลอยากจะกราบหลวงปู่ นะครับบางทีเนี่ย
คือถ้าคนที่เคยไปกราบเมื่อสัก
ครับ
ไม่ต้องว่า2 ปี ต้นปีเนี่ย กุฏิก็ยังเก่า
ครับ
พื้นวัดก็ยังเป็นดิน
อืมครับผม
ตอนนี้เทคอนกรีตหมดแล้วครับ
เทคอนกรีตนะฮะ
เทคอนกรีตมีซุ้มประตูวัดก็ขึ้นมาแล้วกุฏิพักหลวงปู่ก็
คือลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ร่วมมา
ทำ ห้องแอร์ให้หลวงปู่อยู่
ให้หลวงปู่แล้วเพราะหลวงปู่ท่านอายุมากจริงๆแล้วก็ต้องมีเครื่องฟอกด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ฟอกอากาศตรงนี้ฮะ
ครับผม
ฮะถือว่าดีนะฮะแล้ววัตถุมงคลชุดนี้ผมว่าสุดยอดนะฮะคุณผู้ชมเช่าไปเลยครับนะฮะถือว่าร่วมทำบุญกับ ชมรมโรคไตนะครับวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็คุณเอกนี่ก็เป็นประธานด้วยนะครับแล้วตัวท่านเองก็เป็นโรคไตด้วยต้องฟอกอาทิตย์ละ3
ครับ
ครั้งนะฮะวันเว้นวันนะฮะ
3ครั้งครับวันเว้นวันเลยครับ
นะครับนะฮะถือว่า โรคไตเนี่ยไม่อยากให้ใครได้เป็น
ครับ
นะครับเพราะมันทรมานผมมีเพื่อนเยอะฮะที่เป็นโรคไตนะฮะ สู้เขาก็สู้นะฮะเขาสู้เหมือนท่านประธานเนี่ยฮะ
ครับ
ถือว่าเขาก็สู้ชีวิตนะฮะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนป่วย
ครับ
เราจะให้มาเป็นจิตอาสาเขาก็ยังไม่ค่อยอยากมาเพราะเขาก็ถือว่าเขาก็ป่วย
อืม อืม
ทำไมเขาจะต้องมารับผิดชอบ
อืม
แต่ถ้าผมมองในมุมกลับว่า เราเป็นแล้วเราไม่ทำ เราก็ตาย
อืม
ถ้าเราทำแล้วให้คนอื่นได้อยู่รอดน่าจะมีประโยชน์กว่า
อืม
เพราะว่าไม่ทำอีกไม่กี่ปีเราก็ตายเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราทำอีก3 ปี 4 ปีที่เราจะมีชีวิตอยู่เนี่ย มันน่า
เรามาบำเพ็ญกุศลตรงนี้ดีกว่าใช่ไหมฮะ
จะดีกว่าไหม
อืมนะฮะนี่ก็คือ
คือต้องเริ่มต้นเลยว่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมขอไว้
อืม
ว่าถ้าผมรอดไปเนี่ย ผมจะ ช่วยผู้ป่วยคือผมขอบนกับท้าวหิรัญพนาศูนย์ไว้
อืม
ท่านท้าวหิรัญที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อ๋อครับ
พอผมรอดมาผมก็เริ่มช่วยเหลือ
อืม
เบื้องต้น
อืม
เริ่มคนเดียวก่อนเริ่มจากทำเสื้อ ขึ้นมาขายตัวละ
อืม
199ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งก็ไปช่วย
อืม
งานศพเพื่อนๆก่อน
อืมครับผมนะนี่ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์นะฮะแล้วก็เจตนารมณ์ที่ชัดเจนของคุณเอกนะครับ
ครับ
ท่านก็ สู้มาตลอดนะครับแล้วก็ท่านใดนะฮะผ่านไปจังหวัดศรีสะเกษโทรมาเบอร์นี้ได้นะฮะ
ครับ
0815472729 นะฮะโทรเบอร์
ครับยินดีเลยครับ
ได้โดยตรงนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในเซียนพระเครื่องด้วย
ครับ
นะครับในเพื่อนพ้องน้องพี่ของจังหวัดศรีสะเกษนี่ถือว่าคุณเอกนี่ก็เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะฮะเรื่องพระเครื่องนะฮะ
ครับ ก็เป็นกรรมการตัดสินของ
พระเครื่องด้วย
หลวงปู่เกลี้ยงด้วยครับ
ฮะ ดังนั้น
ก็เจอกันทักทายได้ที่ตามงานประกวด
ครับผม ครับผมนะฮะยังไงก็ขอฝากไว้สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับหลวงปู่แสนนะครับเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอันนี้ชื่อรุ่นอะไรนะครับ
ครับ เศรษฐีแสนแสนล้านครับ
โอ้โหเศรษฐีแสนแสนล้านนะครับคุณผู้ชมนะฮะถือว่าแสนล้านก็เยอะแล้วนะฮะนี่แสนแสนล้านนะฮะยังไง
ครับ คือ
ครับ
ก็ เราปลุกเสกวันที่
ครับผม
ผิดนิดเดียว
ครับ
มา 04 เกือบได้เป็นแสนแสนล้านจริงๆ
อ๋อ แหมนะฮะ นะครับถือว่าบารมีท่านก็ไม่ธรรมดานะผู้แสน
แต่ชาวบ้านที่วัดมีถูกครับ
อื
เพราะว่ารถแท็กซี่ที่รับ
ม
หลวงปู่จากกุฏิ
อืม
มาที่พระรำพิธี ทะเบียน2450
อ๋อ2450นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องโชคลาภนะฮะของคนเราต้อง
คน
คนจะถูกหวยเนี่ยยังไงก็ถูกครับ
ซื้อถูกโฆษกเขาก็ประกาศ
อืม
แต่ว่าเขาก็ หยิบเอาเองอ่ะเขาหยิบได้อ่ะหยิบโชคของเขาเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งเขาออก254004คนที่ซื้อเป็นเขาถูกจริงๆของเขา
อืม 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 ครับ นะครับหาช่วงนี้ก็ต้องขอฝากไว้เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แสนรุ่นแสนแสนล้านนะครับนะฮะเศรษฐีแสนแสนล้านนะครับก็ขอฝากไว้นะสำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญกับคุณเอกนะฮะประธานชมรมนะครับของ
เศรษฐี แสนแสนล้านครับ ครับ
ประธานชมรมชื่อประธานชมรมอะไรนะครับ
ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนโรคไตจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมนะโทรมาได้นะครับ 0815472729 นะครับนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านประธานมากนะครับที่ให้เกียรติมาในงานครับผม
ครับ แล้วก็ ติดตามทาง Facebook ได้ครับมีเพจครับ
ได้นะครับ ฮะ
พิมพ์เข้าไปชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนโรคไตเลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณเอกครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับผม
ตามเซียนส่องพระ